แล้ว <laughs> มัน มันไม่รู้จะคิดอะไรแล้ว เพราะหมอบอกแล้วมันเป็นระยะสุดท้ายอะ
ผอมไหม
ผอมค่ะ ขานี่เหลือนิดเดียวอะ ยังคิดว่าตัวเองจะเดินได้ไหมอะ มันเล็กเกินไปอย่างที่เคยอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปากมดลูกแล้วก็มะเร็งลำไส้ค่ะ
อ่าเป็นมานานยัง
ประมาณ สามสี่ ปีแล้วค่ะ
สามสี่ปี
ค่ะ
อ่าตั้งแต่เริ่มรู้ว่าเป็นมะเร็งเนี่ยมันเป็นระยะที่เท่าไหร่
ตอนรู้ว่าเป็นระยะที่สองค่ะ
แล้วทำยังไง
ก็หมอนัดผ่าแต่ก็ไม่ได้ไปผ่านะคะ แล้วหมอก็บอกว่าเป็นระยะที่สี่แล้ว ก็เลยคุณหมอก็บอกว่ามีทางเดียวก็ต้องคีโมอ่ะ มันแล้วแต่ว่าจะหายไม่หายไม่รู้หมอไม่รับปาก
ก็ให้
ก็ว่าแค่นี้
แล้วให้คีโม
มันก็ให้คีโม
เป็นไงบ้าง
ก็ไม่ไหวอะค่ะ เพราะมันมันสู้ไม่ไหว แต่ก็พยายามอะ แต่มันทรมานไง
เป็นไงบ้างอาการ
เพราะว่ามันทานไม่ได้ อะไรนะ ท้องเสีย ท้องผูก แล้วก็อาเจียนตลอดเลย ทุกวันค่ะ ทานอะไรก็ไม่ได้เลย
ผมผมร่วง
ผมร่วงค่ะ ผมร่วงตั้งแต่คีโมครั้งแรกเลย
เยอะ
ร่วงหมดน่ะ
ร่วง
ค่ะ
ตอนนั้นคิดว่าเป็นไง
คิดว่าคงไม่รอดหรอก <laughs> มัน มันไม่รู้จะคิดอะไรแล้ว เพราะหมอบอกแล้วมันเป็นระยะสุดท้ายอะ
ผอมไหม
ผอมค่ะ ขานี่เหลือนิดเดียวอะ ยังคิดว่าตัวเองจะเดินได้ไหมอะ มันเล็กเกินไปอย่างที่เคยอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะแกบอกว่า ทานก็ต้องทานให้มันจบไปเลยให้มันครบอะไรอย่างเงี้ย แล้วหนูก็การให้คีโมอ่ะ มันจะทำให้ทานไม่ได้ หนูก็ฝืนบ้าง ทานบ้าง ฝืนบ้าง คือมันทานไม่ลงอ่ะ มันทาน
เอโดซีนะ
กับ ทุกอย่างอะค่ะ แต่หนูก็มาทานยาเนี่ยแหละ แต่ก็พยายาม มันไม่มีอะไรจะกินแล้วอะ
กินเอโดซี
พูด ใช่อะ ก็แบบฝืนมาแล้วเราไม่มียาอะไรไง เพราะว่าหมอก็ไม่ได้ให้ยาแก้ปวดอะไรอยู่แล้วไง ให้แต่คีโมทุกอาทิตย์ ทุกอาทิตย์
แล้วแล้วกินเอโดซีกี่หยด
กินเอโดซีก็ครั้งแรกๆเลยเริ่มสิบห้าหยด
กี่มื้อ
ก็ทุกมื้ออะค่ะ สามมื้ออะ ตอนแรกๆเลยอะ เขาบอกว่า เออมันหาไม่เจอ เขาจะดูเนี่ย เขาบอกว่ามันเป็นผังผืดไปแล้ว แล้วก็ส่วนมะเร็งปากมดลูกเนี่ยหาไม่เจอเลย
ใช่ไหม
ค่ะ
หมดไปกี่ขวด
หมดไปประมาณห้าขวดไหมคะ ห้าหกขวดนะคะ
ห้าขวดพอพอตรวจไม่เจอแล้วให้คีโมครบไหม
ครบค่ะ ฉายแสงคีโม แล้วก็ฝังแร่นะ หนูก็ทำเขาจนครบแหละ แต่หมอก็หาไม่เจอแล้ว แต่ก็ทำตามเขาไปอ่ะ
และร่างกายเป็นไง
ร่างกายก็ดีขึ้นค่ะ มีแรง
ไม่เป็นเหมือนเดิมตอนให้คีโมครั้งที่สามครั้งที่สี่ที่กินเอโดซีแล้วต่างกันไหม
ค่ะ ต่างค่ะ ต่างคือแบบมีแรงเดินไหวไปไหนมาไหนได้ แต่ก็คีโมอ่ะ มันก็ทำลายทุกอย่างอ่ะ ก็ต้องยอมรับมัน แต่หนูก็มาอัดยาตัวเนี้ย ทานยี่สิบบ้าง บางครั้งก็สามสิบเลย ถ้าเราไม่ได้ ถ้าเราจะทานได้แค่มื้อเดียวก็เอาสามสิบไปก่อนคิดไปเนี่ยเนี่ย
เอโดซี
ค่ะ
ก็คือผ่านมาปีกว่า
ค่ะ ที่ทานมานี่ปีกว่า
ประมาณสิบห้าขวด
ค่ะ
ตอนนี้ไม่ไม่เจอ
ค่ะ หมอยังไม่เจอ
คิดว่าเป็นเพราะไอ้นี่ไหม
หนูก็ว่านะ
เอโดซี
ก็เสื้อไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพราะว่า หมอท่านบอกว่ามันหาย มันทำไมก้อนเนื้อมันหายไปเร็วจัง เป็นเคสแรกๆนะ อะไรอย่างเงี้ย หนูก็ได้แต่ แต่หนูก็ดีใจไปเองอะ เพราะอยากให้มันหายไง
อืม แล้วตอนนี้หมอว่าไง
ตอนนี้หมอยังไม่ได้นัดนะคะ ก็แต่หมอบอกให้มาตามนัด หนูไม่ได้ไปตั้งแต่โควิดเลยอะ หนูก็ใช้แต่ทานยาตัวเนี้ย
ตอนนี้เป็นร่างกาย
ก็ค่ะ
สุขภาพ
ดีขึ้น แข็งแรงปกติเดินหน่อยก็ จะน็อกอะ เวียนหัว เวียนหัวบ่อยมาก แต่ตอนนี้ไม่ ไม่ ไม่มีเวียนหัวแล้วค่ะ
ก็แข็งแรงดี
ค่ะ
ตอนนี้หมอว่าหายไหม
หมอยังไม่ได้ฟันธง แต่หมอหาแค่ไม่เจอ หาไม่เจอ หาก้อนเนื้อไม่เจอเลย